ครับแผงจิ้งหรีดซี่ๆตัวขาวแบบนี้นะครับที่เวลาเราใช้งานเป็นนานๆนะครับโดนคราบแดดนะครับคราบแดดคราบความร้อนจากห้องเครื่องนะครับทำให้พลาสติกตัวพลาสติกนะครับเสื่อมสภาพออกเป็นสีขาวอย่างนี้ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ครับเราสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ช่วย ปกป้องครับพร้อมเพิ่มความเงาความงามให้กับตัววัสดุด้วยนะครับตัวนี้ครับนะฮะ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ส่วนไหนที่เป็นพลาสติกเป็นล้อเป็นยางนะครับเช็ดได้หมดนะครับนะฮะ ข้อดีนะครับตัวนี้เวลาโดนแดดป้องกันแดดกันซีดกันกรอบอีกนะครับ เดือน2เดือนทำครั้งเดียวไม่ต้องทำบ่อยนะครับ ปกป้องนะครับจอดรถโดนฝนนะครับคราบน้ำไม่ติดนะครับตัวนี้ สูตรกันน้ำ 100% นะครับป้องกันในขั้นตอนนะครับ no hand นะครับไม่ต้องเลอะมือนะครับก่อนอื่นจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ครับจะแบ่งให้ดูนะครับเป็น2ฝั่งอย่างนี้นะฮะ ครับ ด้านนี้จะฉีดให้ดูนะครับอีกด้านหนึ่งเราจะไม่ฉีดเปรียบเทียบให้ดูเวลาใช้งานนะครับว่าต่างกันขนาดไหนนะฮะ ครับใช้งานง่ายครับสะดวกตัวนี้ครับก่อนใช้เขย่ากระป๋องก่อนนะครับฉีดพ่นเลยครับ ยางเลอะๆเปื้อนๆอย่างนี้ครับขอให้ยางแห้งอย่างเดียวนะครับถ้าเลอะโคลนเราล้างก่อนนะครับเลอะฝุ่นธรรมดาฉีดได้เลยครับผม นี่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับไม่เหมือนโฟมนะครับความดำความเงาต่างกันเยอะนะครับ แค่นี้เองนะครับผมใช้งานง่าย ครับ ปล่อยทิ้งไว้สักครู่ให้น้ำยาซึมเข้าหน้ายางนะฮะตัวนี้มันจะซึมเข้าไปรักษาส่วนไหนที่มันเป็นพวกพลาสติกพวกยางพวกนี้มันจะทำให้ยางมันนุ่มยางมันไม่ร้อนเร็วไม่แตกเร็วนะครับปกป้องให้ขั้นตอนเดียว เดี๋ยวให้ดูความต่างนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดเจนตัวนี้ข้อดีนะครับเวลาเราใช้งาน ขับรถลุยฝนล้างรถบ่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้เป็นสูตรป้องกันน้ำนะครับโดนน้ำนี่น้ำเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะครับไม่เกาะไม่ติดนะครับ ทนต่อการชะล้างครับเคลือบเลือบครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับ นี่ครับส่วนที่เป็นพลาสติกในห้องเครื่องแบบนี้นะครับ พวกที่โดนแดดโดนความร้อนห้องเครื่องแล้วสีเริ่มซีดเริ่มจางนะครับเคลือบปกป้องไว้นะครับขั้นตอนเดียวครับตัวนี้ใช้งานได้เหมือนกันครับคุ้มสุดคุ้มครับ นี่นะครับพ่นได้หมดทุกชิ้นส่วนนะครับ เพิ่มความเงาปกป้องให้ในตัวครับ ให้ความใหม่ขั้นตอนเดียวครับ ครับแผงพลาสติกคอนโซลรถแบบนี้ใช้ได้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถเคลือบนะครับเคลือบป้องกันนะครับป้องกันแดดครับกันการซีดการกรอบในอนาคตนะครับ ใช้งานง่ายครับไม่ยุ่งยากตัวนี้ กลิ่นหอมนะครับเขย่ากระป๋องนะครับ ฉีดพอบางๆนะครับฉีดพอบางๆหรือว่าฉีดใส่ฟองน้ำแล้วเช็ดนะครับตัวนี้ เคลือบเพื่อการปกป้องนะครับกันแดดกัน UV นะครับโดนวัสดุอย่างอื่นไม่เป็นอันตรายนะครับ นี่นะครับใช้งานง่ายครับ นี่ครับดูความต่างนะครับ เห็นชัดความเงา